ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน เด็กๆที่บ้านหนองพลวงจะมาเลือกเก็บดอกไม้ เลือกดอกที่สวยที่สุด ตั้งใจเลือก ตั้งใจเก็บ จนได้ดอกไม้ช่อเล็กเอาไปโรงเรียน
ดอกอัญชันครับ เพราะมันสวยครับ ดอกดาวเรืองครับ เพราะมันหอมและมันสวยค่ะ ผมปลูกเองครับ
โรงเรียนหนองพลวงมิตรประชา เป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่มีฝันไกล เพราะอยากสร้างเด็กให้เป็นคนดี ผู้อำนวยการจึงทำโรงเรียนให้เป็นอาณาจักรคุณธรรม ให้ทุกกิจกรรมเป็นกระบวนการปลูกต้นคุณธรรมลงในใจเด็กและครู
คืออะไรก็ตามถ้าทำทุกวันนะ มันจะสะสมอยู่เรื่อยๆตอกย้ำอยู่เรื่อยผมจึงตั้งคำว่าปลูกต้นคุณธรรมไง
ชั่วโมงแรกของทุกวันเริ่มต้นด้วยความสดชื่น เมื่อเด็กๆนำดอกไม้มามอบให้คุณครูทุกคน เป็นดอกไม้จากใจบริสุทธิ์แทนความรักและคำขอบคุณจากศิษย์
เพราะว่าเรารักคุณครูค่ะ
คุณค่าของมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสีสันของดอกไม้ที่นำมาแต่ว่าขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเด็กที่เขาจะนำมามอบให้คุณครู
รักครูต้อม ครูเพน ครูฝน ครูติ๋ม รักหมดเลย
การได้รับและได้ให้ความรู้สึกดีๆแก่กัน เป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ความรัก ความเมตตาให้งอกงามในใจ
คุณธรรมจะต้องขยายในลักษณะที่จากคนหนึ่งสู่คนหนึ่งจากจิตดวงหนึ่งสู่จิตดวงหนึ่ง วิธีสอนของครูดีเด่นทั่วโลกคือเมตตาต่อเด็ก ผมจะสร้างครูผมให้เป็นครูเมตตา
ยามเช้าในโรงเรียนเงียบสงบเมื่อเด็กๆและครูน้อมกายใจลงสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาด้วยกัน ฝึกใจไปพร้อมๆกับฝึกกาย เสริมด้วยกิจกรรมสร้างพลังด้วยท่าทบทวนคุณธรรมทั้งแปดประการ ทั้งการทำโยคะ ฟังนิทานความดี หรือการเปล่งเสียงร้องเพลงระลึกพระคุณแม่ เป็นกิจกรรมที่ทั้งเด็กและครูมาช่วยกันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ให้ต้นคุณธรรมเล็กๆเติบโตแข็งแรงขึ้นทุกวัน
ให้เรียนหนังสือเก่ง ให้มีจิตใจอ่อนโยน ดีแบบว่ามีสมาธิมากที่สุด
สมัยก่อนนี่เด็กจะก้าวร้าวมากพอมาทำกิจกรรมนี้ปุ๊บเด็กก็จะลดแล้วก็นิ่งแล้วเก็บอารมณ์ได้แล้วเรื่องความเมตตานี่เขาก็มีเยอะแล้วขยันยิ่งขยันนะคะเด็กที่นี่
เปลี่ยนจากโรงเรียนเล็กๆด้อยโอกาส เป็นโรงเรียนสร้างโอกาสให้เด็กๆได้เติบโตท่ามกลางความรักและความดี เมื่อคุณครูตั้งใจจริงและมุ่งมั่นปลูกต้นคุณธรรม วันนี้ดอกไม้คุณธรรมจึงเบ่งบานไปทั่วทั้งโรงเรียน